โอ้ยผ่าตัดหลังมาจะออกกำลังกายยังไงดี ปวดจังเลย
หลังการผ่าตัดควรออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนแกนกลางลำตัว เพื่อให้กระดูกสันหลังมีความมั่นคง เพิ่มความสามารถในการทรงท่าและการเคลื่อนไหวของร่างกาย และยังช่วยระบบประสาทสามารถสั่งการและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว แล้วท่าออกกำลังกายที่ถูกต้องและเหมาะสมมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย หลังผ่าตัด 0 ถึง 6 สัปดาห์แรก ท่าที่ 1 ท่าเกร็งหน้าท้องแบบดึงเข้า เริ่มแรกนอนหงายชันเข่าสองข้างกางขาสองข้างออกให้เท่ากับความกว้างของสะโพก กดหลังชิดเตียงเขม่าหน้าท้อง ดึงสะดือให้ใกล้เตียงมากที่สุด สะโพกและหน้าอกอยู่นิ่ง ทำค้างไว้ 5-10 วินาทีจำนวน 10 ครั้ง 3 รอบต่อวัน ท่าที่ 2 ท่างอเข่าเหยียดเข่าโดยเลื่อนส้นเท้า เริ่มแรกนอนหงาย จากนั้นกดหลังชิดเตียงเขม่าหน้าท้อง ดึงสะดือให้ใกล้เตียงมากที่สุด สะโพกและหน้าอกอยู่นิ่ง จากนั้นงอเข่างอสะโพกข้างใดข้างหนึ่งขึ้น ทำค้างไว้ 5-10 วินาที แล้ววางลง ทำสลับกับขาอีกข้างหนึ่งจำนวน 10 ครั้งต่อรอบ 3 รอบต่อวัน ท่าที่ 3 ท่าเกร็งกล้ามเนื้อสะโพกพร้อมเหยียดเข่า เริ่มแรกนอนหงายชันเข่าข้างหนึ่ง จากนั้นนำผ้าขนหนูหรือลูกบอลรองใต้เข่าอีกข้างหนึ่งที่เหยียดออก ออกแรงเกร็งหน้าขาเกร็งบั้นท้ายและกดเข่าลงบนลูกบอล เกร็งค้างไว้แล้วนับออกเสียง 5-10 วินาที ทำจำนวน 10 ครั้งต่อรอบ 3 รอบต่อวัน ท่าที่ 4 ท่ายกสะโพก เริ่มแรกนอนหงายชันเข่าทั้งสองข้างกางออกให้เท่ากับความกว้างของสะโพก ออกแรงเกร็งบั้นท้ายและหน้าท้อง จากนั้นค่อยๆยกสะโพกให้ลอยขึ้นตรงๆ จนกระทั่งแนวของการวางตัวของข้อเข่าถึงข้อไหล่เป็นเส้นตรง หากมีอาการสั่นให้ลดระดับสะโพกลงได้ เกร็งค้างไว้และนับออกเสียง 5-10 วินาที จากนั้นกลับสู่ตำแหน่งเดิม ทำจำนวน 10 ครั้งต่อรอบ 3 รอบต่อวัน